ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย หอมหอมนวลปรางนิสา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงครับ9โมงเช้านะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับที่สบายๆสำหรับใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดกันอีกแล้วนะครับหยุดกันยาวเลยทีเดียวนะฮะในสัปดาห์นี้แต่ว่า หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยวันพืชมงคลแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะหยุดกันเนี่ยในส่วนของราชการซะส่วนใหญ่นะใครที่ทำงานเอกชนเนี่ยนะฮะก็จะไม่ได้หยุดในวันนี้นะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะครับยังไงมีหลากหลายเรื่องราวครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับมีเคล็ดลับดีๆครับที่จะมาฝากใครที่อยากจะมีอายุยืนนานอยากจะมีอายุเยอะๆนะครับฟังทางนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเอกจะบอกครับว่ามันจะมีวิธีอย่างไรกันบ้างที่ทำให้คุณนั้นมีอายุยืนนานมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะก็ส่ง SMS เข้ามาหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับรวมถึงแนะนำในเรื่องราวของเพลงต่างๆที่อยากจะรับฟังกันในวันนี้ตลอด1ชั่วโมงเต็มๆของเรากับวันวานผ่านเพลงวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกัน1เพลงแรกครับเป็น1งานเพราะๆจากสาวคนนี้นะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าแฟนที่แสนดีพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เรานัดเจอที่เก่าฉันมารอเธอตั้งหลายที แล้วเธอก็ผิดเวลาอีกคราวนี้ โทรถึงเธอไม่อยู่คิดดูน่าเบื่อเขาทุกที ก็เรารักทนเขาอยู่เป็นปี อย่างเราคงเรียกว่าแฟนที่แสนดี หากมีบางอย่างพลาดพลั้ง ไม่เคยเอาแต่อารมณ์ทะเลาะกัน ความรักสำคัญที่ใจ ใครขึ้นมีแฟนแบบฉันคงจะกลุ้มอย่างฉันเจอ ถ้าทางดูเซอร์แต่เธอก็น่ารักดี พอได้เจอฟังเธอแก้ตั ว่าฉันใจอ่อนทุกที ก็เรารักเขาอยู่ทนมาหลายปี อย่างเราคงเรียกว่าแฟนที่แสนดี หากมีบางอย่างพลาดพลั้ง ไม่เคยเอาแต่อารมณ์ทะเลาะกัน ความรักสำคัญที่ใจ อย่างเราคงเรียกว่าแฟนที่แสนดี หากมีบางอย่างพลาดพลั้ง ไม่เคยเอาแต่อารมณ์ทะเลาะกัน ความรักสำคัญที่ใจ นานแล้วเราเป็นคู่รักกันไม่เคยจะนอกใจ ไม่เคยมีเรื่องกับใครอยู่อย่างนี้ ใครเห็นคงจะอิจฉารักกันมาตั้งหลายปี เรารักกันอย่างแฟนที่แสนดี ใครเห็นคงจะอิจฉารักกันมาตั้งหลายปี เรารักกันอย่างแฟนที่แสนดี
หนึ่งเพลงจากคุณไก่นิพาวันนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้กับแฟนที่แสนดีนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำเพลงเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะฮะ029363204 ครับแล้วก็ 029362066 นะครับสองหมายเลขอยากจะฟังเพลงไหนของศิลปินท่านไหนเนี่ยแนะนำกันเข้ามาได้เลยกดโทรศัพท์มากริ้งกลางมานะครับเอาล่ะในช่วงนี้ฮะคุณผู้ชมครับใครอยากมีอายุยืนเขาบอกว่าการที่เราจะมีอายุยืนได้เนี่ยนะครับหนึ่งสิ่งเลยที่สำคัญที่สุดครับก็คือในเรื่องราวของสุขภาพนั่นเองสุขภาพเราต้องดีครับเราต้องหลีกเลี่ยงห่างไกลจากปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆแต่จะมีปัญหาอะไรกันบ้างที่เราควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่ควรที่จะไปมีความเสี่ยงกับเรื่องของโรคเหล่านั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปัญหาที่จะทำให้เรานั้นมีอายุ สั้นเนี่ยนะฮะมันมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าปัญหาในเรื่องของข้อเข่านะครับปัญหาของข้อเข่าเนี่ยนะครับอยู่ในอันดับแรกเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุก็คือในเรื่องของการที่จะต้องรับน้ำหนักมากจนเกินไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าควรจะมีการติดต่อกันเป็นเวลานานหลายสิบปีเนี่ยนะฮะมันอาจจะทำให้ปัญหาในเรื่องของข้อเข่านะครับในเรื่องของข้อต่างๆมันเสื่อมลงได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหานะครับวิธีในการป้องกันนะครับเขาแนะนำให้มีการลดน้ำหนักตัวนะครับควบคุมในเรื่องของน้ำหนักของเราแล้วก็พยายามเคลื่อนไหวร่างกายของเราอยู่เสมอครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าถ้าเราห่างไกลจากในเรื่องของโรคปัญหา นะฮะในเรื่องของโรคข้อเข่าปัญหาข้อเข่าแล้วเนี่ยจะมีอายุยืนอย่างแน่นอนนะครับถัดมาครับในเรื่องของปัญหาอีกหนึ่งอย่างครับที่จะทำให้เรานั้นมีความเสี่ยงเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของปัญหาที่ในส่วนของหลังของเรานั่นเองนะครับเขาบอกว่าการลดน้ำหนักตัวของเราเนี่ยนะฮะลดน้ำหนักตัวลงสักเล็กน้อยครับจะช่วยทำให้ หลังของเราเนี่ยนะฮะทำงานได้สบายยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะเช่นเดียวกันกับในส่วนของข้อเข่านะครับมีนักวิ่งนะฮะเขาบอกว่าให้พยายามครับทุกวิถีทางนะฮะเพื่อจะลดแรงกระแทกต่อแผ่นหลังนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้บริเวณแผ่นหลังของเราเนี่ยมันอาจจะมีหลายส่วนนะฮะกระดูกสันหลังนะฮะหรือว่าแนวหลังของเราเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะครับตรงนี้บอกไว้นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะอีกหนึ่งปัญหาครับคือปัญหาในเรื่องของดวงตาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะเขาบอกว่าสายตายาวเนี่ยเป็นปัญหาที่พบเสมอๆเลยนะฮะในบางรายเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของต้อกระจกนะครับควรจะป้องกันครับตรงนี้นะฮะอย่างที่เอกเคยบอกกันไปว่าปัญหาของดวงตาสำหรับผู้สูงอายุมีอะไรกันบ้างนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าปัญหาที่มันจะทำให้ความเสี่ยงนะฮะที่จะเกิดในโรคต่างๆนะฮะภาวะที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันเสื่อมโทรมลงได้นะครับปัญหามันอยู่ใกล้ตัวมากนะครับปากคอหูจมูกนะฮะกล้ามเนื้อต่างๆคือมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะฮะถัดมาเนี่ยปัญหาในเรื่องของหูครับเป็นอีกหนึ่งอย่างนะฮะเขาบอกว่าการได้ยินเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่จะมักเสื่อมลงในทุกๆวันนะครับแล้วก็ยิ่งเรามีอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยเราอย่าที่จะทำให้มันเสื่อมเร็วขึ้นนะฮะเราต้องดูแลกันดีๆนะฮะถ้ามันเสื่อมตามอายุนะฮะตามร่างกายตามสังขารเนี่ยก็คงจะเป็นปกติแต่ว่าอย่าไปทำอะไรให้มันเสื่อมเร็วขึ้นนะครับเขาบอกว่าหนึ่งเลยระมัดระวังอย่าพยายามรับฟังอะไรที่มันมีเสียงดังมากนะครับอย่างเช่นบางคนที่ชอบฟังเพลงเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้หูฟังเนี่ยเครื่องเล่น MP3 เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าบางครั้งมันดังเกินนะฮะตรงนั้นเนี่ยมันทำให้การได้ยินของเราเนี่ยเกิดปัญหานะฮะก็คือปัญหาในการได้ยินของเราอาจจะบกพร่องลงนะครับตรงนี้เป็นปัญหาได้นะครับถัดมาปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของปัญหากระเพาะปัสสาวะนะครับปัญหากระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะครับเขาบอกว่า1ใน4ของผู้ชายเนี่ยอายุเกิน 75 ปีเนี่ยจะมีปัญหานี้กันมากเลยทีเดียวก็คือในเรื่องของปัญหาการกลั้นปัสสาวะไม่ได้ในบางครั้งนะครับคือบางครั้งเนี่ยถ้าปัสสาวะมาเมื่อไหร่ปวดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยคืออั้นไม่อยู่กันเลยนะฮะสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมาจากตลอดชีวิตของเราเนี่ยเราผ่านมากับการกลั้นปัสสาวะหรือว่าการอั้นปัสสาวะตรงนี้เนี่ยนะครับนานเกินควรมันทำให้กล้ามเนื้อในส่วนของกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยทำงานได้ อย่างหนักเนี่ยมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะเสื่อมโทรมลงแล้วก็ทำงานได้ผิดปกติในที่สุดนะครับนอกจากนี้แล้วข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการหัวเราะเนี่ยนะฮะอย่าหัวเราะระหว่างที่เราเดินไปห้องน้ำนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยรับรองได้เลยว่าคุณผู้ชมครับกางเกงเปียกแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันจะกลั้นไม่อยู่นะฮะสำหรับคนที่มีอายุมากๆปัญหานี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับถัดมาครับนอกจากปัญหาเหล่านี้แล้วอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญนะฮะก็คือในเรื่องของปัญหาโครงสร้างของร่างกายก็คือปัญหาของกระดูกนั่นเองนะฮะปัญหาของกระดูกเนี่ยนะครับมีผู้ชาย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของโรคกระดูกพรุนมากไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นหรอกนะครับในกลุ่มของผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะพอมีอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราไม่ได้เสริมในเรื่องของแคลเซียมเราไม่ได้เสริมในเรื่องของโปรตีนให้กับร่างกายมันทำให้ปัญหาในเรื่องของกระดูกเกิดขึ้นนะครับปัญหากระดูกพรุนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกันมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็พอมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปสักครั้งหนึ่งเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นโรคร้ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับเรื่องของกระดูกนะครับเพราะว่ามันจะเปราะง่ายนะฮะมันจะผุกร่อนได้ง่ายนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับนอกจากนี้แล้วปัญหาอื่นๆที่เราจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คือปัญหาในเรื่องของลำไส้ต้องตรวจสอบดีๆนะฮะในเรื่องของระบบในการย่อยอาหารต่างๆนะครับปัญหาของผิวหนังก็มีส่วนด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วปัญหาสมองแล้วก็ที่สำคัญปัญหาในส่วนของอารมณ์ภาวะจิตใจของเราก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญมากๆที่เราต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะฮะถ้าหากคุณอยากมีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะไปเบรกกันก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับเอกมีหนึ่งเพลงนะครับจากศิลปินวง The Innocent มาฝากกันจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าครับ